ในการทำเห็ดเนี่ย ขั้นตอนมันทำอะไรยังไงบ้างมีกี่หมู่บ้านแล้วประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับคืออะไร
พูดถึงโครงการทำเห็ดเนี่ยนะฮะ โครงการนี้เราได้รับ
ค่ะ
หลายเรื่องจากจากมูลนิธินะฮะมูลนิธิณัฐพลทารัมเนี่ย
อันนี้เขาเขาเฮ็ดนี่ค่ะ มันจะได้ หาก้อนเนี่ยห้าห้าก้อนก็คือ
เริ่มแรกเลยจริงๆเนี่ยเรามันเรื่องปัญหา
ได้สิบบล็อกเนี่ย
พีเอ็ม สองจุดห้าเนี่ยเนาะฮะ
สิบบล็อกนี่นับเป็นแปลงหนึ่งเนี่ยค่ะ
ก็เลยว่า
ตัวเนี้ยนับไปสิบบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หาวิธีจะ ส่งเสริมอาชีพเราก็เลยเลือกเลือกเห็ดฟาง
แมน เนี่ยหาก้อนเนี่ยค่ะแปลงเนี่ยหมายถึงกับสิบบล็อก
ขั้นตอนในการทำเห็ดฟางเนี่ยเราก็เลยว่า เห็ดฟางเนี่ยก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอีก ชนิดหนึ่งเนี่ยเนาะที่มันจะสร้างรายได้สร้างกลุ่มสร้างอะไรการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในตำบลเราได้ เราก็เลยเลือกเห็ดฟางแต่นั้นขั้นตอนในการทำเนี่ยเราก็จะใช้ฟางนะฮะใช้ฟาง
อันนี้ เชื้อสิบก้อน
เพื่อที่จะ
ใช้อาหารเสริมหนึ่งถุง
เอาฟางเนี่ยฮะ ซึ่งมันเป็นต้นตอของของการเผา
ถุงสีเหลืองนะคะ จ้ะ
มันเป็นต้นตอของการเผาจาก
เขาก็กาเอานั่นแหละค่ะกำมือเขานี่แหละกาได้แต่ว่าอยู่นั่นอยู่บ้านมันที่
จากอาชีพทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เราก็เลยใช้ฟางเนี่ยมาทำมาทำเห็ดฟาง
ยองทีละหาก็คือใส่เทียละถุงอย่างเดียวมันจะง่ายดีนะคะ
เพื่อได้ลดปัญหาการการเผาฟางในพื้นที่แล้วก็ลดพีเอ็มสองจุดห้าด้วยอะไรด้วย
เพราะว่าอันนี้เขาแค่สาธิตมันก็ได้ซ้ำนี้ค่ะ
เราก็เลยมา
เออนั่นล่ะ
มาทำเรื่องเห็ดทีนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ย วันนี้เนี่ยในการอบรมในครั้งนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดในสิบห้าคนของบ้าน
จ้ะ บอค่ะบ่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 แนะนำค่ะ
ที่ตุ่นหมู่ที่สองหมู่ที่สิบสี่
อากาศมันถ่ายเทบ่ได้
นะฮะ
อันนี้เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำ
แต่เราก็มีโครง
กองดินนี่ค่ะเขาก็ต้องควนให้มันมันหนาดินนำนี่ได้ค่ะบ่แม่นดินเรียบๆเด้ค่ะ
เรามีพี่น้องประชาชนทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่นะฮะ รวมถึงประชาชนแต่ละหมู่ด้วย
จ้ะ
มาร่วมรับการถ่ายทอดแล้วก็อบต.ก็จะขยาย ขยายอาชีพเนี้ยไปทุกหมู่นะฮะในเป้าหมายเนี่ยเราอยากทำทุกหมู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการการทำอาชีพเนี่ย เราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อที่จะกินอย่างเดียวนะเนาะทำเพื่อเป็นการค้าการค้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า ผลผลิตที่จะตอบโจทย์กับ
บ่ได้ค่ะ
การตลาดได้มันต้องเยอะ
มันดูแลบ่ได้ดิน
มัน
พอเยอะมันต้องใช้
นี่นี่ครับสัมพันธ์
พลาสติกเนี่ย
ใช้
สัมพันธ์ใน
เนี่ย
คนใช้
พลาสติกด้วย
ตัวเนี้ยหลักมันคือตัวเนี้ยค่ะ
การกระทำให้มากขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่จะขยายไปทั้งหมดทั้งสิบหก
กว้าง
แล้วแผนการตลาดวางไว้ยังไงบ้าง
สามสิบ เออใช่ไหมใช่ไหม
แผนการตลาดเนี่ย
ครับกว้างสามสิบ
เราเห็นว่าเห็ดฟางเนี่ยเรา
สูง
สูงแปดสิบ
ไปดูที่ตลาด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตลาดในลำปลายมาศเองตลาดทุกที่เนี่ย
ยาวกว้างสามสิบยาวแปดสิบสูงสามสิบค่ะ
ขาดตลาดทั้งหมดฮะ แล้วเห็ดฟาง
ครับ
การทำเห็ดฟางจากฟางจริงๆ
ทำให้มันชะลูดนะคะ
แต่ข้างบนเนี่ยยี่สิบแปด
เลยเนี่ย ในตลาดหาไม่มีฮะ
ชะลูด หมายถึงว่า
มันจะมีจากการเอาใช้วัสดุจากพืชผลผลิตทางการเกษตรอื่นเนาะ
ว่าภาษาบ้านเขาก็คือตูดบานตูดบานนาแหลมนะคะ
เอากากมันมาทำบ้างอะไรบ้าง กากมันเนี่ย
โทษด้วยค่ะ
ที่เรารู้ก็คือว่า
บอกแบบผิดแล้วค่ะ
บางคนกินไม่ได้นะ
มันจะเวลาดึงออกมันจะชะลูดออกมา
ที่ทำจากกากมันนะฮะ จะแพ้แล้วเมาด้วยอะไรด้วย ดังนั้นเรื่องของทำจากฟางเนี่ยเราเรื่องตลาดเนี่ย
บ่ดีค่ะบ่ได้ค่ะแข็งความร้อนความชื้นมันจะบ่ได้นะคะ
เฉพาะในตำบลโคกกลางเราคิดว่าเราไม่พอขายนะ จริงๆที่
มันจะเก็บความชื้นเก็บอุณหภูมิมันจะร้อนเกินไปันะคะ
พี่น้องเคยทำเคยอะไรต วผมเองเคยทำ
ครับต้องเป็น
มาเมื่อสิบปีที่แล้วนะเนาะ
พลาสติกคลุม
ได้ได้
สี
ทำเห็ด
แม่น
ใสนะครับเพื่อรั้ง
ฟางอยู่ห้าปีเนี่ย
นี่แหละค่ะแม่น
ก็ทำไม่พอขายนะฮะ ในหมู่บ้านในอะไรเนี่ยก็ไม่พอขาย ไปดูที่ตลาดที่ลำปลายมาศ ก็ ผู้ผู้ขายเห็ดเนี่ยเขายังบอกว่า
สามสิบคูณแปดสิบคูณสามสิบค่ะ
รีบทำเลย
กว้างคูณยาวคูณสูง
นะฮะเขารับจากที่อื่นเนี่ยเห็ดไม่สด เอามาแล้วต้อง
จ้าสามสิบกับยี่แปดค่ะ แค่จอมเข้าไปอีกแค่สองเซนนะคะ
อ่าแช่น้ำแช่อะไรต่างๆเอาน้ำเนี่ยพรมเพื่อให้เกิดน้ำหนักเขาบอกอย่างเงี้ยแล้วรสชาติไม่อร่อย
แต่จอม จอมก็คือตอกเข้ามานะคะหุบเข้า
อันนี้เน้นอินทรีย์ด้วยใช่ไหม
เน้นอินทรีย์ฮะเพราะว่า
มานะ
เห็ดฟางเนี่ยเราต้องเน้นอินทรีย์เป็นหลัก เพราะ ฟางโดยปกตินะเนาะมันไม่ต้องมีอะไรอยู่แล้ว ที่บ้านเรากองไว้เนี่ยเกิดความชื้นเกิด
นี่ค่ะของปลาที่ ฟาร์ม
ฝนถูกหน่อยอะไรหน่อย
อันนี้อีกสองมือได้เก็บนะคะ เพราะว่าตัดย้ายกันแล้ว
มันก็ออกดอกแล้ว อันนี้คือคุณสมบัติของเห็ดฟาง
เนี่ยค่ะ ยังว่าเป็นดอกเลย
ถ้าเอาเชื้อมาใส่กับเห็ดฟางเนี่ยแป๊บเดียวก็ออกดอกแล้ว
เริ่มจะดีขาวๆแบบนี้แล้วปลา
ค่ะแล้วตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมีรายได้ครัวเรือนเท่าไหร่
จ้า ของปลาใส่ บอกหนึ่ง
โอ้โห
ของปลาใส่
เป้าหมายของของการผลิตเพื่อเป็นการตลาดนี่เนาะ
ยี่สิบก่อน
ถ้าจะพูดเรื่อง
โทรโทรไปหา
เรื่องการตลาดเลยนี่ผมว่าเรากำหนดไม่ได้เนี่ยว่าจะต้อง ครัวเรือนหรือผู้ประกอบการแต่ละคนต้องต้องมีรายได้เท่าไหร่แต่ผมผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
นี่ค่ะ อันนี้เก็บรุ่นมันหนึ่งนี่ค่ะเนี่ย หกแปลง
ขยันมากก็ได้มากเลยนะ
นี่นะคะ
ขยันมากก็ได้มากเพราะเรื่องอาหารเนี่ย
ประมาณสี่มือได้รอบแรกนะคะแต่ว่า
ยังไงก็ไม่พอ
มือที่สองกับมือที่สามนี่คือดกคักเลยค่ะ
ไม่พอกับความต้องการของ ของผู้บริโภค โดยเฉพาะ
ปุ๋ยหมักก็ได้อาหารป่าก็ได้ค่ะ
เห็ดอะไรเงี้ยไม่ว่าเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรต่างๆเราไปดูที่ตลาดมันขาดตลาดทั้งหมดอ่ะ
ได้ดีละดีนะคะเพราะว่ามันมีสารอาหารมีขี้งัวมี
มันไม่พอไม่พอกับผู้บริโภคอ่ะ
แมน ป้าขายหุ้นได้เลยค่ะปุ๋ยหมักได้เลยในโรงเรียนป่า
ดังนั้นเรื่อง เรื่องของเห็ดฟางผมเลยไม่ห่วงเรื่องการตลาด
กระสอบละยี่สิบเข้าไปตวงเอาเองซ้ำ
วัตถุดิบนอกจากที่มีฟาง
โบ โบค่ะของป้าโบเขาไม่ได้เฮ็ด
แล้วมีอะไรบ้างที่เราใช้อ่ะ
กากมันค่ะ
ที่เราใช้นะเนาะนอกจากฟางแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
สิ่งที่จะต้องมีองค์ประกอบในการทำเห็ดฟางเนี่ย
นี่
หัวเชื้อ
อันนี้นิดหลุมมันหนึ่งนี่ค่ะ
หัวเชื้อนี่เราอาจจะต้องซื้อเนี่ยนะ
ปลาเฮ็ดหกแปลง
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีเช่นรำ
หกแปลงปลาได้ ร้อยสิบสองโล
รำอ่อนบ้าง
แปลงเลย
แล้วก็ขี้วัวขี้ควายอะไรที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ยี่สิบกันค่ะต่ำกว่านี้ก็ยังเอาต่ำกว่าหมาย
มาเป็นมาเป็นหัวเชื้อในการที่จะ ให้เห็ดเหมือนเราปลูกผักปลูกพืชทั่วไปนะเนาะ ก็ใช้ อาหาร
ทำเดียวเหยียบแล้วแล้วเลยโค้ยไปเนี่ย
อาหารพืชทั่วไปนี่แหละฮะ ก็คือขี้วัวขี้ควายนี่แหละดีที่สุดนะ
แมนโค้งโค้งโค้ง
นะครับ